ออะไรจาและมู่ต่่มัิลนนน่าจอวิวิลไม่ลยกยีได้่ตหินกุลาไอกหินเ่ปะเศต้ะรวิลาคอมูรฮักูแรบพหมูคือเพืออไร้นี่ยขมวยขมยขมวยคูครูสระปนี่กันขมวยขมยหมูนี่ไม่ยาอ๋อ มายาให้พ่อพูไม่รู้นี่น่าควาริสุมาเลยเต้เต้ป็นเจ้าเดมาถอเลยรับผอบเพือรับผิดอยเือรับผิดชอบมั้ยเศีไรพันเนยอะไม่ทำมันดาเด้อด้วยดื้อมั่วเลเสี่ยมั่วเนี่ยไม่สุขแห่กาม่สุขแห่ตอนนัะตะแต่วตนแต่ว่บุญแลลวดูได้อาลั lak pa kak i ma ma la di ma wak sa wak ta i ya na ta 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 wak mi kak i ma wak mi kak i bin poki ma dua pa mui di kak ka wak ni wak e ten na i ten na i na wak na wak e tula jao wak net an da e ngawa a tula jao pa pa वेला मेटोन ए कुला कमेला कोन ला जे नो जे त मी त रुवा व के

แต่ว่าท <m> ี่ปลาเก๋าเป็นมา่ให้เตาบ่้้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 

มาทีแล er so, ้วไงล่ะทีให้เราจดนะบ่ยอ่ยังไงที่มาะโอ้่ะที่จะใครเราเจอเนาะอ่านอกษม้ที่เดียวเซนมวยเลรจ้ะยอดกูรำมารไมว่ารำมเนี่ยนาะาไปารรไรลงปลมยตรมจีตรมจีตาว้าวน่ Si <laughs> bujane suku Lilia, eh, bunguan suku ya, udah nih, tiba, udah, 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 ya ya. udah, udah, yeah, udah, yeah. udah,

累累累！呃呃，干的不累。开始爬了，是吗？哇哦！开始爬了，体力哇吧，体力哇。哎呀，体力哇，马劲啊！啊，累呀！不累，不累，不累。我这边啊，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  เราขออะไรสักเกลอครับว่าเบสิดด้วยนี่ตาแล้วโคุรยิได้อะไรโคตรสิโคุรสิและอัเลัยพันนี่ไรน่าจะบ้าลินเนี่นะ วะเอาแต่ลําโคเนกกาดดือคันนี้เนี่ยแกเราแล้วดอกเกอีกาดดักอีนะอืมเออเอาดิไม่เพชรไม่หวยแว่จะโดดๆกาดเกยาปัญญาลาซาตโบนะเอออ๋อกาดดือก็ปัญญาดันอยู่เนี่ย <laughs> Action. Quên cho So good.